รูปเลขาคณิตสามมิติ
เป็นรูป
นี่นะคะประกอบไปด้วยความกว้างความยาวนะคะ
เลขาคณิต
กับที่เพิ่มขึ้นมานะคะจากสองมิติก็คือความสูงหรือความลึกนั่นเองนะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะทำให้กลายเป็นรูปสามมิตินะคะ
สามมิติด้วยกันเลย
ตัวอย่างจากภาพแรกเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะคะจากรูปสี่เหลี่ยมถ้าเกิดเด็กๆดูแค่สีเหลืองนะคะนะจะเห็นว่าเขาจะประกอบไปด้วยสองด้านนะคะนะมีด้านสูงกับด้านยาวใช่ไหมคะหรือว่าด้านกว้างกับด้านยาวก็ได้นะคะแต่พอเพิ่มขึ้นมาเป็นด้านที่สามนะคะก็คือด้านความลึกขึ้นมาเนี่ยนะคะจะทำให้เกิดเป็น อีกมิติหนึ่งนะคะก็คือมีความลึกขึ้นมานะคะกลายเป็นภาพสามมิตินะคะกลายเป็นของที่จากแบนๆนะคะกลายเป็นมีมิติเพิ่มขึ้นมานะคะเราเรียกว่าสามมิตินั่นเองนะคะซึ่ง ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมมุมฉากตรงนี้นะคะรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะจะมีระนาบนะคะหรือด้านที่ขนานกันนะคะอย่างด้าน กรณีนี้ก็คือด้านตรงข้ามนะคะหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะมีด้านตรงข้าม ที่เขาจะมีลักษณะขนานกันนะคะด้านบน นะคะมีความยาวเท่ากับด้านล่างด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาความยาวเท่ากันนะคะ อืมก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากขึ้นมานั่นเองค่ะไปดูตัวอย่างค่ะได้แก่อะไรบ้าง กล่องนะคะกล่องของขวัญหรือกล่องดินสอนั่นเองนะคะหรือมีอย่างอื่นอีกเยอะเลยนะคะนะชั้นตู้หรืออาคารต่างๆเนี่ยที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยใช่หมดเลยนะคะเป็น รูปสามมิติหมดเลยนะคะเป็นทรงสามมิติหมดเลย ไปที่ รูปทรงถัดไปค่ะทรงกลมนะคะทรงกลม
คุณ Krou Chai ครับผมปวดฉี่ครับ
ค่ะ ทรงกลมนะคะเป็นรูปเลขาเลขาคณิตสามมิติที่มีพื้นผิวโค้งเรียบนะคะทุกจุดนะคะเมื่อวัดจากเส้น ผ่าศูนย์กลางนะคะเมื่ออยู่จากจุดศูนย์กลางนะคะไปที่
ครับสวัสดีครับ
ผิวนะคะนะทุกด้านนะคะจะมีระยะนะคะเท่ากันนะคะทุกจุดเลยนะคะเราถึงเรียกว่าทรงกลมค่ะ ตัวอย่างได้แก่ลูกบอลนะคะลูกบอลลูกบาสหรือลูกโลกนะคะ อ่าต่อไปค่ะทรงกระบอกนะคะหมายถึงรูปเลขาคณิตสามมิติที่มีฐานสองฐานเป็นรูปวงกลมนะคะถ้าสังเกตจากภาพก็คือด้านบนและด้านล่างนะคะเป็นรูปวงกลมนะคะแล้วก็มีระนาบนะคะที่ขนานกันนะคะเชื่อมต่อกันนะคะกลายเป็นทรงกระบอกนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะได้แก่อะไรบ้างนี่เลย กระป๋องนะคะกระป๋องน้ำอัดลมท่อน้ำแก้วน้ำนะคะเป็นทรงกระบอกทั้งหมดนะคะ ถัดไปค่ะ กล้วยอ่าอันนี้ไม่มีคำว่าทรงอยู่ข้างหน้านะคะ อ่านว่ากลวยได้เลยก็รออ้วยย่อกล้วยนะคะ
กล้วย
เป็นรูปเลขาคณิตสามมิติที่มีฐาน
กล้วย
ฐานก็คือที่ถ้าเด็กๆดูในกลวยสีเหลืองนะคะ จะเห็นว่าฐานเขาหงายขึ้นมาให้ดูนะคะ จะเป็นรูปวงกลมนะคะ เป็นรูปวงกลม ไม่ใช่วงรีนะ อันนี้คือเขาเฉียงเฉียงเลยดูเป็นวงรี แต่จริงๆแล้วเขาเป็นวงกลมนะคะ วงกลมแล้วมียอดแหลมนะคะ ที่มีระนาบ คนละระนาบกันนะคะ แล้วเชื่อมต่อกันกลายเป็นรูปกลวยนะคะ ตัวอย่างได้แก่อะไรบ้าง นี่ค่ะ กลวยนะคะ กลวยจราจรนะคะ แก้วน้ำกระดาษอ่า นี่มีคำถามให้เด็กๆด้วยนะคะ ได้ลองทายนะ เมื่อกี้ใครได้ดูไปรอบนึงแล้วนะคะอาจจะง่ายเลยนะคะ มาไปดูอีกรอบกันนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง นี่ภาพตัวอย่างที่เห็นนะคะ เป็นรูปเลขาคณิตชนิดใดคะ
กระบอกครับ
กล้วย กระบอก
กระบอกครับ
กระบอกครับกระบอกครับทรงกระบอกครับ
อ่าไปดูเฉลยพร้อมกันค่ะ
ค่ะกระบอกค่ะ
ทรงกระบอกถูกหรือเปล่า
ตรงกระบอก กระบอกกระบอก
อ่าถูกต้องค่ะ ทรงกระบอกนะคะ
เย้
<laughs> ต่อไป
เย้ good job.
ไปดูภาพต่อไปค่ะ อ่าคุณเมย์เตรียมไว้หลายภาพเลยอ้าวอันนี้ง่ายๆค่ะ ทรงอะไรคะ
ทรงกลวยครับ
กล้วย
อ่ารูปกลวยหรือทรงกลวยนั่นเองนะคะ
ทรงค่ะ กลวย
สังเกตตรงโคนนะคะ ที่เราเรียกว่าโคนไอศกรีมนะคะ เป็นอ่าใช่แล้วค่ะ เป็นกลวยนะคะ เป็นรูปกลวยนะคะ สังเกตตรงโคนของไอศกรีมนะคะ ต่อไปนะคะ